หนึ่งหนังสือพิมพ์ฉบับไทยโพสต์ ไทยโพสต์เป็นภาพเด่นเช้านี้ค่ะ ภาพเด่นเช้านี้ค่ะไทยโพสต์นะคะแล้วก็หน้าหนึ่งหลายฉบับแต่ว่าไทยโพสต์นี่เป็นภาพใหญ่กว่าเพื่อนเลย เนี่ยละค่ะ ก็ เห็นไหมคะเออโอ้โฟกัสชัดหน่อยอ่ะนะจ๊ะลมมันพัดนิดนึง เมื่อวานนี้บ่ายสองโมงครึ่งสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ได้พระราชทานพระราชวโรกาสให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พร้อมด้วยนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็นายดิษทัศน์โหตรกิจเลขาธิการนายกรัฐมนตรี แล้วก็ตัวแทนสบคเข้าเฝ้า ถวายรายงานความคืบหน้าการแก้ปัญหาต่างๆตามมาตรการของสบคโดยเฉพาะโควิด สิบเก้า พระองค์ท่านเป็นห่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะเนี่ยแหละค่ะก็ลงหน้าหนึ่งหลายฉบับทั้งฉบับไทยโพสต์ฉบับมติชนนะจ๊ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะนี่ลงหน้าหนึ่งหลายฉบับด้วยกันแล้วก็ขณะเดียวกัน ขณะเดียวกันเช้านี้นะคะเช้านี้ ก็ดูจากของฉบับไทยรัฐนะคะ มีประกาศของสำนักพระราชวังด้วยค่ะคุณผู้ฟังขาเมื่อวานนี้มีแถลงการของสำนักพระราชวังนะคะ แถลงการสำนักพระราชวังเรื่องสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปรับการถวายการตรวจพระอาการชาบริเวณพระกรพระกรก็คือแขนนะคะเสด็จไปรับการถวายการตรวจพระอาการชาบริเวณพระกร ขวาแขนขวาณโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ตามที่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงมีพระอาการชาบริเวณพระกรหรือว่าแขนขวาส่วนปลายคณะแพทย์ได้ถวายการตรวจพระอาการและพระวรกายมีความเห็นว่าควรจะได้ถวายการตรวจพิเศษเพิ่มเติมโดยละเอียดเพื่อจะได้ถวายการรักษาที่เหมาะสมต่อไปคณะแพทย์จึงได้กราบทูลเชิญเสด็จไปประทับรักษาพระอาการประชวรณโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ตั้งแต่เมื่อวานนี้ สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกสาม และขอให้ทรงงดพระกรณียกิจระยะหนึ่งจึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวังประกาศ สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกสาม ประกาศเมื่อวานนี้ให้เราได้ทราบว่าพระองค์ท่านเนี่ยทรงประชวร พระกรขวามีอาการชาที่บริเวณปลายนะคะแขนขวานะคะจะต้องเข้ารับการตรวจพระอาการที่โรงพยาบาล จุฬาภรณ์นะคะตั้งแต่เมื่อวานนี้แต่เราก็เห็นภาพข่าวเช้านี้ เป็นภาพที่เมื่อวานนี้พระองค์ท่าน ทรงพระราชทานพระราชวโรกาสให้ พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะคะนำทีมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ถวายรายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า อ่ะ นี่คือน้ำพระราชหฤทัยที่เป็นห่วงประสบกนิกรชาวไทย แล้วก็ความเป็นไปของผืนแผ่นดินไทยว่าเป็นอะไรยังไงแบบไหนไปถึงไหนนะฉบับเดลินิวก็ลงหน้าหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะจ๊ะ เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมขา